จอร์จ วอชิงตัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เป็นลูกคนแรกของออกัสติน วอชิงตัน และภรรยาคนที่สองของเขา แมรี่ บอนด์ วอชิงตัน ที่โคโคเนียบีช ในเวสต์มอร์แลนด์เคาน์ตี้ เวอร์จิเนีย ครอบครัวของวอชิงตันย้ายไปอยู่ที่เฟอร์รี่ฟาร์มเมื่อจอร์จอายุได้หกขวบ และช่วงวัยหนุ่มวอชิงตันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สำรวจที่ดิน เขาได้ความรู้เกี่ยวกับภูมิประเทศถิ่นฐานบ้านเกิดของเขาอย่างประเมินค่ามิได้ พี่ชายคนโตของเขาแต่งงานกับครอบครัวแฟร์แฟกซ์ และได้รับวอชิงตันไปอุปถัมภ์เลี้ยงดูโดยโทมัส แฟร์แฟกซ์ ลอร์ดแฟร์แฟกซ์ที่หก วอชิงตันเป็นผู้นำการสร้างรัฐบาลแห่งชาติที่เข้มแข็งและมีการคลังที่ดี ซึ่งวางตนเป็นกลางในสงครามที่ปะทุขึ้นในยุโรป ปราบปรามกบฏและได้รับการยอมรับจากชนอเมริกันทุกประเภท รูปแบบความเป็นผู้นำของเขาได้กลายมาเป็นระเบียบพิธีของรัฐบาล ซึ่งปฏิบัติสืบต่อกันมานับแต่นั้น อาทิ การใช้ระบบคณะรัฐมนตรีและปราศรัยในโอกาสเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ วอชิงตันได้รับการยกย่องทั่วไปว่าเป็นบิดาแห่งประเทศของเขาด้วย การดำรงตำแหน่งในปี คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คณะผู้เลือกตั้งมีมติเอกฉันท์เลือกวอชิงตันเป็นประธานาธิบดี และเลือกอีกครั้งในการเลือกตั้งปี คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง แถลงการณ์ลาออก คำกล่าวอำลาตำแหน่งของวอชิงตันในปี คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เป็นคำกล่าวที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองตอนหนึ่งที่เขียนโดยวอชิงตัน ถูกตรวจทานและช่วยปรับปรุงเพิ่มเติมโดยแฮมิลตัน